นี่ครับผมเป็นใครอ่ะ วันนี้กลับมาครับ ในเกม Minecraft นะครับ วันนี้มันจะทำเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งเพื่อนผมเป็นคนคอยครับ เซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็นเซิร์ฟเป็น PVP ทีมนะครับ IP ก็คือ นี่ครับ tmlbsg.net นะครับ โอเคครับ โอเคพอเราได้มาปุ๊บ เนี่ยก็เป็น PVP แล้วก็สีแดงก็เข้าไม่ได้ถ้าเป็นเวอร์ชัน14อ่ะ ก็พอครับ โอเคครับผมนี่ครับก็เข้ามาแล้วครับ ในตัวเซิร์ฟก็ ผมลืมหนึ่งอย่างครับ เป็นเพื่อนผมใช่ไหมครับผมก็ใช้ชื่อเพื่อนผมครับ ผมจะบอกเพื่อนผมว่าให้ใช้ชื่อนี้นะครับ ชื่อ LAY ชื่อเล545นะครับ รับรองครับถ้าเพื่อนผม นะครับ เข้าไปแล้วใช้ได้ชัวร์ครับ ชื่อนี้นะครับ ไม่มีใครพลาดอยู่แล้วครับ โอเคครับ ถึงก็มันจะให้ผมนะครับ มันก็พิมพ์เลยครับ ทับ นะครับ เครื่องการทำนะครับ ทับ register ครับ ใช่ปะวะ ใช่นะครับ แล้วก็ใส่รหัสเพื่อนผมต้องการรหัสอะไรดีครับ ผมเอา1 2 3 4 5นะครับ6ครับ เอา1 ถึง 6ครับปุ๊บ พอเสร็จแล้วก็พิมพ์1 2 3 4 5 6ครับ จากนั้นก็ทำใส่อีเมลไปครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับ ทับ register นะครับ ลองกันครับ ได้ป่ะครับ GIN 1 2 3 4 5 6ไม่ได้ครับ มันทับใหม่ครับ ครับ register นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนผมใช้ชื่อนี้เลยครับ ลองใส่รหัสไปครับ ใช้ไปแล้ว666ครับ ปึ๊บ เอ อีเมลให้ใช้อีเมล ผมไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ใช้อีเมลผมครับ
ประสบการณ์จริง
โอ้ยเครื่องโปโก้
ครับผมจากรายการเพลงดังกับตาลหาดซานตอนนี้ผมเรียนสายอยู่กับคุณป้าชื่ออะไรนะครับ
ชื่อกับสำอางซอยสิงห์
อายุเท่าไหร่ครับป้าปีนี้
53ค่ะ
สองชื่ออะไรครับตอนนี้
ก็ขายของชำไปเล็กๆน้อยๆไปค่ะ
อ๋อครับผมอยู่ที่จังหวัดอะไรครับผม
โอเคครับ
จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
อำเภออะไรครับคุณป้า
อำเภอบางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
คุณป้าครับที่มีปัญหาสุขภาพคุณป้าเป็นอะไรอะฮะ
มันปวดปวดปวดแล้วมันเดินก็ปวดลุกก็ปวดนอนก็ปวดกระดูกกระดิกก็ปวด
REGISTERKATION
ปวดตรงไหนครับคุณป้า
เดียวค่ะ
ปวดตรงไหนฮะ
ครับ
ปวดตรงสะบักกระดูกอะเหมือนเนี้ยแก้วเสียบเลย
แล้วก็ pass อีเมลนะครับอีเมลก็ อีเมลเดิมครับ
อ๋อเหมือนปวดเหมือนแก้วเสียบเลยหนักขนาดไหนคุณป้า
หนักเลยคุณหมอหนักเดินแทบไม่ได้แต่ก็ต้องเดินเดินเข้าห้องน้ำมันก็ไปห้องน้ำ
4 5
ครับผม
ต้องใช้ไม้สี่ขาเดินไปช่วยไปค่ะ
5 5 5 5 ครับอีเมลกรอกๆไปครับ
ค่ะ
เป็นมานานไหมครับคุณป้า
ก็ประมาณ2 เดือนค่ะ
2 เดือนแล้วเวลานอนเนี่ยฮะนอนปวดไหมเวลานอน
ก็ผมโทรให้มาขอร้องนะครับให้ทำให้หน่อยครับ
นอน
โอเคครับ
นอนเฉยๆอ่ะไม่ปวดถ้าลุกอีกไม่
ปุ๊บก็นะครับ you are now login ครับ
ได้ เหมือนอย่างกับแก้วเสียบเลยอ่ะแทบจะขาดใจเลยร้องไห้เลยตอนลุก
โอเคครับ ตอนนี้ก็ เล่นได้แล้วนะครับ
คือปวดจนต้องเวลาลุกนี่จนต้องร้องไห้เลยนะคุณป้า
ค่ะ
เวลาเข้านะครับเข้าต้องล็อกอินครับ
คุณป้าแล้วเมื่อก่อนนี้รักษายังไงฮะก่อนหน้านี้
นี่ครับเวลาเราจะล็อกอินก็โอะ
หาหมอก็ไปรักษาโรงพยาบาลกำแพง
แป๊บนะครับ
ที่จังหวัดกำแพงนะคุณหมอที่ทะเลก็บอกว่าเป็นกระดูกทับเส้นค่ะ
ล็อกอินก็ผมทำอย่างนี้นะครับ พิมพ์เลขไปครับ
ทีนี้ไปบำบัดไปบำบัดบำบัดก็ไม่หายก็นี่ก็ไปหาหมอจับเส้นจับเส้นก็ไม่หายกินยาอะไรก็ไม่หาย
เฮ้ยรหัส 6.666 นะครับ นี่ครับแล้วก็กดไปครับ
ครับ
ไม่หายมากินได้ยาคุณหมอเนี่ย
ล็อกอินใช่ไหมครับ
นะฮะคุณป้าได้
OGIN
ตานหาซานไปรับประทานนะ
จ้า
ครับคุณป้าหลังจากทานตานหาซานเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับคุณป้า
5 6
ก็กินก็เลยกินสั่งมาได้มาแล้วก็กินวันเช้าเย็นเลยค่ะ
อ๋อใหม่ๆกินเช้าเย็น
แล้วก็ว่ามันหายเนาะจะอยากหายกินเช้าเย็นเลยมันไปกินประมาณ5-6
เอ๊ะทำไมทำไม่ได้วะ เดี๋ยวนะ
วันวันละ2 เม็ด นะเช้าเย็นใจตอนนี้มันก็เบาเบาเหมือนอย่างก็อภินิหารเลยคุณหมอ
You are now register
แต่นี้ก็ตอนนี้ก็เบากินมาวันละเม็ดละเม็ดจนตอนนี้หายหมดเลยคุณหมอ
REGIS เดี๋ยวผมต้องขอตัดคลิปไปสักแป๊บครับ
เดินเดินก็เดินแล้วเขาก็ดูกินกัน
เอามาครับ เมื่อกี้ผมขออนุญาตนะครับ
ว่าคุ้ม
ผมจะขอบอกเพื่อนผมว่ารหัสนะครับมันใช้ไม่ได้นะครับ
ค่าไม่หายอ่ะ คนก็ซื้อ ก็สั่ง
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ
แม่คนกำแพงเขาก็สั่งอีกนะคุณหมอเขาอยู่กำแพงเนาะ
ตอนนี้ก็ ขอปิดคลิปเองแค่นี้ครับ
ก็เลยเล่าให้เขาฟังเขาก็มาซื้ออยู่ค่ะ
ต้องเรียนพิเศษต่อครับ
ป้าสำอางอยู่ที่อำเภอปางศิลา
โอเคครับ ก็ปิดคลิปตรงแค่นี้นะครับ ส่วนเพื่อนผมก็ขอโทษนะครับที่ผมทำไม่ได้ครับ ก็คงไปดูทำเองแล้วกันนะครับ แค่นี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะเล่นแบบเป็นแบบทีมนะ เป็น PVP ทีม ซึ่ง ก็สามารถเล่นได้นะครับ โดยที่ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็ในวันนี้ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บาย ไปครับ โย โย่บายครับ บาย โอ้ยจะบังหน้าทำไมเนี่ย บายครับ บาย